ชมได้ทุกวัย
แต่ละจังหวัดของประเทศไทยเราก็มักจะมีของดีของขึ้นชื่อ
ใครไปใครมาต้องมากิน
เรื่องราวน่าสนใจแตกต่างกันไปสำหรับระยองก็ไม่แพ้กันครับ มีทั้งผลไม้ อุตสาหกรรมที่ก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด ทะเลวิวสวยๆ
ที่นี่ก็คือเป็นเมืองสุนทรภู่แล้วครับ
ใช่แล้วครับสุนทรภู่กวีเอกเนี่ยตรงเนี้ย
แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสระยองในมุมที่หลายคนไม่เคยเห็น ผ่านอาหารจานเด็ดของที่นี่กันครับ
เป็นไง
อันนี้ก็ the best
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินครับกับผมนนท์ชานนท์ ริกุล สุรกานนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานเรามาปักหมุดจุดอร่อยกันที่จังหวัดระยองนะครับจุดหมายแรกของเราวันนี้คือตลาดสามย่านครับเป็นตลาดเก่าเมืองแกลงนะครับซึ่งวันนี้เรามีนัดกับบุคคลพื้นที่ครับผมเป็นคนชาวระยองที่จะพาเรากินพาเราเที่ยวกันอย่างเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขากันครับ Let's go พี่ต้อ
สวัสดีครับ
ง สวัสดีครับ
เป็นไงครับไปเดินที่ไหนมาบ้างวันนี้
เดินเล่นอยู่เนี่ยครับตรงตลาดเนี่ยครับทุกคนแนะนำก่อนนี่พี่ต้องนะครับทุกคน
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับพี่ต้องจะพาเราเที่ยวเมืองระยองนะครับพาเที่ยวเมืองแกลงพี่เป็นคนระยองไหม
ใช่ครับ พาที่มากัน ผมเป็นคนระยองเลยครับ
เอาละครับ
โดยกำเนิดเลยครับ
ครับวันนี้เราจะได้รู้ระยองแบบในมุมต่างๆนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยมาระยองอาจจะไปจบที่เสม็ดที่เดียวเลยครับ
ถูกต้องทุกคนแบบข้ามเกาะไปอย่างเดียวเลย
ครับ
ใช่แต่ตอนนี้ก็คือแบบมาอยู่บนบกอยู่บนพื้นที่
โอเค ได้เลยครับโอ้วันนี้มาอยู่ใจกลางเมืองเลยครับ
นะฮะ
พี่พาผมไปเที่ยวหน่อยนะ
เดี๋ยวพาเดินสำรวจที่นี่ก่อน
ได้ครับความจริงก็เริ่มหิวนะครับพี่
ใช่เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าเขามีอะไรขายบ้าง
ผมนี่หิวก่อนเลยครับอย่างแรกเช้าๆแบบนี้
อยู่ก่อนเลยได้ไหมครับ ฮะ เคยมาที่นี่ไหมครับ
จริงๆไม่เคยครับ เมืองแกลงนี่ผมก็เคยได้ยินแค่ว่าสุนทรภู่ สุนทรภู่ภูกวีศรีสยาม สวัสดีครับ ผมว่าผมเริ่มชอบที่นี่แล้วนะครับพี่มีตึกเก่าๆมีคนน่ารักคนผมยิ้มให้คนเยอะมากเลยนะพี่ที่เนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ซื้อเต้าหู้หน่อยครับ ขายยังไงอะครับ เอาชุดหนึ่งครับ อุ้ยแปลกมากเลยอะผมไม่เคยกินเต้าหู้ทอดที่เป็นแบบซีฟู้ดมาก่อนเลยครับคนพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ตะกั่ว
ตะกัว เฮ้ย
เป็นไง
เฉียบ
เฉียบเฉียบ
อร่อยพี่มีความเปรี้ยวหวาน
ใช่ใช่
พี่ต้องครับถ้าเกิดว่าผมอยากกินอะไรที่แบบไม่เคยได้ยินมาก่อนมาเมืองแกลงต้องกินสักทีถ้าไม่กินมาไม่ถึงมีไหมครับพี่
เขาเรียกว่าผักกระชับ เคยได้ยินไหมฮะ
ไม่เคย
กระชับ
โอเค
อ่า
ตอบโจทย์มากครับครับอยากกินอะไรที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินจริงครับ
ไม่เคยได้ยินครับผักกระชับครับ
ผักกระชับ
แค่ชื่อก็แปลกแล้วกระชับอะไรคือกระชับ
ที่นี่แหละครับ
ปลายระยองครับ ข้ามฝั่งก็จะไปเป็นจันทบุรี
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะ
นี่เป็นไงฮะเห็นป่าชายเลน
โหร้านบรรยากาศดีมากครับ
วิ วสวยๆ
ทำไมต้องมาร้านเนี้ยพี่
ก็ร้านนี้เนี่ยนอกจากวิวดีแล้วเนี่ย เขามีอาหารแบบ local ครับประจำท้องถิ่นอะไรเงี้ยที่แบบไม่เหมือนใครปกติเวลาทำเพจใช่ปะพี่ก็จะแบบตะเวนหาร้านไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาร้านเนี้ยโดยบังเอิญแล้วก็พอลองกินของเขาแล้วเนี่ยมันแบบมีเมนูท้องถิ่นแบบ ที่มันไม่เหมือนใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีเมนูผักกระชับ
ครับ
ที่แกลงเนี่ยน่าจะเป็นที่เดียวที่บ้านทะเลน้อยครับที่เขาสามารถปลูกพืชชนิดนี้ได้อะไรเงี้ยครับและอาหารโดยรอบเนี่ยแอเรียเนี่ยครับเขาก็จะแบบเอาผักกระชับเนี่ยมาทำเป็นเมนูต่างๆแกงส้มก็ได้ยำก็ได้หรือว่าจะเป็นผัดก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอครับ โหพูดแล้วต้องลองนะครับ
ใช่ต้องลอง
อนุญาตเสิร์ฟนะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ไงครับหน้าตาเป็นแบบนี้
อันนี้อะไรอะครับเจ๊
อันนี้ผักกระชับกุ้งแห้งนี่ยำผักกระชับค่ะ
ครับผมอุ้ย
แกงส้มผักกระชับ
ขอบคุณครับ
คือจริงๆอยากให้น้องลองอันนี้ก่อน
โอเคได้
มันคือ original หมายความว่ามันคือผักสดๆ
เส้นยาวมากเลยนะครับ ไปครับพี่
ลองครับลองครับ
เชียร์ครับ อืมแซ่บมากเลยครับ ตัวก้านของมันเนี่ยนะครับ มันคล้ายๆ ต้นทานตะวันเนี่ยแหละ แต่ว่าตัวใบเนี่ยมันจะมีความเขียวกว่า มันจะมีความฉุนความเขียวกว่านิดนึง มีกลิ่นนิดหน่อยนะครับโหประมาณนั้นเลย
รสแป่งๆนิดนึง
ใช่ครับ
ซ่า
มันจะฝาดตอนท้ายๆ
คืออยากให้ลองเปรียบเทียบระหว่างสดกับผ่านน้ำมันหอยมาแล้วอะไรอย่างนี้
ไปกันครับ
ขอบคุณครับ
ดูจากการผัดแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่ามันต้องรสชาติออกเข้มข้น มีความเค็มอยู่อะไรเงี้ยนะครับ เชียร์ครับ มันเหมือนเคี้ยวถั่วงอกก็ไม่เชิง ต้นทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวันก็ไม่เชิงนะครับ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาปรุงมาแบบถึงเครื่องมาก อร่อยมากเลยครับ มันแปลกตามากเลยพี่ ผมไม่เคยเห็นแกงส้มไหนที่มันมีผักระยงระยางขนาดเนี้ย อร่อยมากเลยพี่ ขอบคุณมากที่ชวนมา
โล่งใจแล้วครับ ในฐานะเจ้าถิ่นที่พามา
พี่อร่อยอร่อยอร่อยเลย อร่อยแบบต้องแนะนำนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่แวะมาที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ แล้วอยากได้บรรยากาศสวยๆ อาหารพื้นบ้านอร่อยๆนะครับ ถึงเครื่องมากด้วย คือผมว่าอร่อยทุกเมนูเลยครับและที่สำคัญคือผักกระชับอะมีแค่ที่นี่ไง ก็ต้องมากินที่นี่หรือเปล่า
มากินที่นี่
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เกิดมาตั้งอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่เคยรู้จักเลยพี่ ที่สงสัยที่นี่นี่อร่อยจริงนะครับ คนเยอะ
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 นี่ต้องกลับมาซ้ำอีกเลย
จริงครับนี่บอกว่ากินรอบ3เดี๋ยวเย็นนี้มารอบ4นะครับนี่ว่า
ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปถึงฟาร์มผักกระชับ ดูว่ากว่าจะปลูกจนได้กินแบบนี้เขาทำกันยังไงครับ
หืม
หอมไหมคะ
หอมครับ แต่มันจะเขียวๆหน่อย
เป็นไง
อันนี้คือ the best
เริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่ สดใสไปกับข่าวสารรอบตัวที่คุณต้องรู้ กับผมเกมปราโมทคำมา
และกระแตทิวาพรรวมด้วยทีมข่าว PPTV ที่พร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกๆวัน
เล่าให้รู้คุยให้ฟัง
ทันทุกเรื่องราวกับเราสองคน
ในโชว์ข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงเช้าทาง PPTV HD ช่อง 36
เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลก เราพร้อมย่อโลกทั้งใบ ส่งตรงทุกหน้าจอโดยจอยชื่นจิต ในทันโลกเอ็กซ์เพรสทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้า และเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรง
เปิดโต๊ะข่าว เปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัย ทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐานไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยตรงเนี้ยคิดจากอะไร
ได้ประกันตัวก็ไม่ใช่ว่าชนะแล้วนะได้ประกันตัวเนี่ยแต่คดีมัน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษาเฟิร์นสุชาดาเสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชัดและล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9:00 นทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว
สมมติผมหยิบตังค์มา
ทันข่าวที่สำคัญกับเราชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36 ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
มินิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียรก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
เต็งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนัก
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
ที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:15 น.ในคุยข้ามช็อต
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เป็นไง
อันนี้ก็จะเบส
ผักกระชับเป็นผักประจำถิ่นของอำเภอแกลงครับขึ้นตามท้องนาหลังฤดูเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่ผักกระชับที่ขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยมีปริมาณลดลงสวนทางกับความต้องการของตลาดทำให้ชาวนาที่นี่หันมาปลูกผักกระชับกันมากขึ้น และที่สำคัญบ้านทะเลน้อยแห่งนี้ยังเป็นแหล่งปลูกผักกระชับเพียงแห่งเดียวของประเทศจริงไม่จริงตามผมมาดูเลยครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับบ้านทะเลน้อยนะครับถ้าเกิดว่ามาดูผักกระชับต้องมาหาพี่คนนี้นะครับ สวัสดีครับพี่สารพีครับเขาบอกว่าถ้าจะดูผักกระชับต้องมาหาพี่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมล่ะพี่ทำไมต้องเป็นพี่
เพราะว่าผักกระชับจะมีเท่าที่บ้านทะเลน้อยที่เดียวค่ะ
เรียกว่าเป็นคนที่ปลูกผักกระชับมากที่สุดในประเทศไทยหรือยัง
ค่ะ1 ใน 10ของบ้านทะเลน้อยที่เพาะผักกระชับ
ขอไปดูหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไง
ไปเลยเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปครับ อ่ะไม่ได้อยู่ในบ้านพี่เหรอฮะ
อยู่
ข้างบ้าน
ข้างบ้านค่ะ
อ๋อเหรอครับ ยังไม่เห็นวี่แววเลยพี่
อันนี้ เราโกยดินมาทิ้งแล้วมันขึ้น
อะ ต้นนี้เหรอพี่อ๋อ
อันนี้ที่เราจะเก็บไปเพาะได้คือต้องให้เม็ดเป็นสีน้ำตาล
ครับ
ต้นแห้งตายเพราะว่าเขาเป็นพืชล้มลุก
ครับ
พอเขาแก่เขาใบเขาจะแห้งทั้งต้นเลย
คืออันเนี้ยคือเม็ดนะครับขอดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ดึงออกมาดูได้ไหมพี่ อึ๊บ
อันนี้เราเก็บไปแช่น้ำอย่างน้อย3 เดือน
ได้ความรู้สึกเหมือน เงาะเด็ก
ค่ะอันนี้จะติดผม
อ๋อใช่มันเป็นวัชพืชนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือพอเห็นมันแห้งแบบนี้มันเราไม่ได้ทิ้งนะ
จ้ะ
เราไปทำอะไรต่อ
เอาไปแช่น้ำ
นานไหมครับ
อย่างน้อย3 เดือน
ฮะ
อย่างน้อย3 เดือน
3 เดือน
ค่ะแล้วเราก็เอาไปเพาะ
เอาไปเพาะเพื่อเป็นต้นเอาไว้ปลูกต่ออย่างเงี้ยเหรอครับ
เอาไปเพาะเป็นต้นอ่อนที่นำมาปรุงอาหาร
ความรู้สึกอ่ะมันเหมือนกับวัชพืชจริงๆแหละ
ใช่จ้ะ
มัน
อันนี้ใบมันจะร้อนขยาแล้วจะร้อนคันด้วย
เอาละครับโอเคงั้นผมไม่จับก็ได้ครับกลัวครับกลัวคันครับ
ค่ะ
<laughs> มาเห็นต้นจริงอย่างนี้แล้วไอ้ต้นที่กินเนี่ยมันเป็นประมาณไหนอะจ๊ะ
เป็นต้นอ่อนเหมือนต้นทานตะวันค่ะเดี๋ยวเราพาไป
มีให้ดูไหม โอเคไป
ดูกันเลยค่ะ
ครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับผักกระชับ แล้วทำไมเขาเรียกผักกระชับใครเป็นคนตั้งชื่อพี่รู้ไหม
เพราะว่ามันติดผมติดเสื้อผ้าเขาก็เลยเรียกผักกระชับ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้คือต้นอ่อนที่เก็บได้ไปปรุงอาหารได้แล้วค่ะ
อุ้ยพอเอามาเรียงเป็นแบบดูสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยผมเห็นตัวต้นแล้วผมขอสักนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ เก็บเองเลยค่ะ
เก็บเองเลยเหรอครับอุ้ยตายแล้วทำยังไงล่ะเนี่ยดึงได้เลยเหรอครับ
ค่ะ ดึงได้เลยค่ะ
ผมทำของพี่พังมาเนี่ยอะอ๋อ
ไม่พังค่ะ
ไม่ยากนะครับแค่ดึงมามันก็ได้เลย
ค่ะ
อุ้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าดินที่นี่มันมีเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับคือมันจะร่วนก็
เคาะเอาดินออกนิดนึง ใช่ใช่เพราะว่า
ร่วนข้างบนแล้วก็ข้างล่างมันก็จะแบบ มีความชุ่มชื้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับปลูกนานไหม
อันนี้8 วันค่ะ
8 วันก็กินได้แล้วเหรอ
ค่ะ
เราเม็ดแห้งไปแช่ประมาณ3 เดือน
ค่ะ
แล้วเราก็เตรียมดินแล้วก็เอา
มาเพาะอีก8 วัน
ได้กินแล้ว
ใช่
เฮ้ยเฉียบ กินสดได้ไหมฮะอันเนี้ย
ได้ค่ะปลอดสารเลยค่ะ
จริงป่ะ
หอมไหมคะ
หอมครับแต่มันจะเขียวๆหน่อย อ้าวเพลินเลยทีนี้
<laughs>
อย่างนี้เขาขายกันยังไงครับโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละตอนนี้กิโลละ160 บาท
ฮะ อุ้ยราคาดีจัดเลย
ใช่จ้ะ
กิโลละ160อย่างนี้ประมาณสัก
อันนี้ประมาณ2ขีด
30 กว่าบาท
32 บาท
32 บาทจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนแบบรู้เรื่องราวว่าน้องคือวัชพืชอะไรเงี้ยอาจจะไม่อยากกินนะครับแต่เมื่อกี้ผมชิมแล้ว
ค่ะ
มันกรุบกรอบอ่ะมันอร่อยมันเฉพาะทางมากเลยครับคือหมายความว่ามันปลูกได้แค่ที่เนี่ย กินเยอะลูกค้าก็ไม่เอาอีก โอเค อุ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวเย็นๆผมว่าผมไปงานลอยกระทงหน่อยไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปกับแฟน
ไปกับแฟนพี่
ดีกว่าค่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวเราเก็บผักกันต่อดีกว่าครับ ครับ อร่อย อร่อย คุณผู้ชมครับวันนี้ที่เราถ่ายทำกันนะฮะเป็นงานเทศกาลวันลอยกระทงนะครับที่ศาลาต้นโพอำเภอแกลงจังหวัดระยองพอดีนะครับดูบรรยากาศครับคึกคักมากๆนะครับของกินเพียบนะครับแล้วก็มีการลอยกระทงตามประเพณีด้วยนะครับน่ารักจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวที่อำเภอแกลงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้ามาดูกันครับว่าผักกระชับจากทะเลน้อยจะถูกเอามารังสรรค์เป็นเมนูน่ากินขนาดไหนติดตามครับ
เอาไปผัดกับเต้าเจี้ยว feel เหมือนแบบปลาผัดเต้าเจี้ยวแล้วใช้ผักกระชับเนี่ยผัดด้วย มันจะแบบเข้ากัน
เป็นไง อันนี้ก็ the best
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นาที
เริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่สดใสไปกับข่าวสารรอบตัวที่คุณต้องรู้ กับผมเกมปราโมทคำมา
และกระแตทิวาพรรวมด้วยทีมข่าว PPTV ที่พร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกๆวัน
เล่าให้รู้คุยให้ฟัง
ทันทุกเรื่องราวกับเราสองคน
ในโชว์ข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงเช้าทาง PPTV HD ช่อง 36
เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลก เราพร้อมย่อโลกทั้งใบส่งตรงทุกหน้าจอโดยจอยชื่นจิตในทันโลกเอ็กซ์เพรสทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าและเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรง
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัยทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐานไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยตรงเนี้ยคิดจากอะไร
ได้ประกันตัวก็ไม่ใช่ว่าชนะแล้วนะได้ประกันตัวเนี่ยแต่คดีมัน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษาเฟิร์นสุชาดาเสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชัดและล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9 โมงครึ่งทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว
สมมติผมหยิบตังค์มา
ทันข่าวที่สำคัญกับเราชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36
ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
มินิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียงก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
เต็งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนักอันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
ที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:15 น.ในคุยข้ามช็อต
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
เป็นไง
อันนี้คือ the best
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินครับเราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารและเชฟเบลครับผมสวัสดีครับเชฟเบลครับผมดีใจมากครับที่เจอเชฟเบลทุกอาทิตย์เลยครับเพราะว่าผมจะได้กินของอร่อยๆตลอดเลยครับ
ดีใจไหมครับเดี๋ยวผมจะรังสรรค์เมนูอร่อยๆแต่วันนี้อยากรู้ว่าโจทย์คืออะไรพี่นนท์
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับผมเดินทางไปที่บ้านทะเลน้อยอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเพื่อไปได้สิ่งนี้มาครับเชฟแท้แดน นี่คือน้องผักกระชับครับ
อ่า
นี่ผักกระชับเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆคือจะเป็นแบบวัชพืชทองคำครับเชฟนี่อะไรเงี้ย
ครับผม รสชาติเป็นยังไงพี่นนท์กินมา
รสชาติเหรอคือเรารู้สึกว่ามันคล้ายๆแบบต้นอ่อนทานตะวันแต่ว่าตรงใบเนี่ยนะครับมันจะมีความเขียวๆหน่อยอะไรแบบเนี้ย
พอนึกออกแล้วว่าจะทำเมนูอะไร
อะไรดีฮะ
เอาไปผัดกับเต้าเจี้ยว
อืม
feel เหมือนแบบปลาผัดเต้าเจี้ยวแล้วใช้ผักกระชับเนี่ยผัดด้วย
เออ
มันจะแบบเข้ากันเนี่ย
เมนูของเราวันนี้คือ
ผักกระชับผัดเต้าเจี้ยวกับปลากระพง
วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างครับเชฟ
ซึ่งวันนี้เราเป็นผัดปลากระพงเนาะเราจะเอาปลากระพงไปทอดก่อนก็จะมีปลากระพงแล้วก็แป้งทอดกรอบ
ครับ
สำหรับการผัดนะครับก็จะมีกระเทียม พริกอันนี้ตามชอบเนาะแล้วก็จะมีเต้าเจี้ยวครับซึ่งเลือกเป็นเต้าเจี้ยวที่เป็นเม็ดเวลาผัดจะไม่เค็มเกินขิงอ่อนซอย
อือหือ
ต้นหอม
ครับ
ขึ้นช่ายอันนี้เป็นผักที่เพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้
อืม
และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ซอสหอยเชลล์ตรามังกรสมบูรณ์สูตรลับจากวังมังกรเป็นซอสที่มีขวดเดียวแล้วจบไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ผมเนี่ยได้ลองเอาไปทำเองที่บ้านแล้ว
ครับผม
นะครับเหมือนที่เชฟบอกเลยคือ1ขวดจบจริงๆนะครับแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ซอสนะครับมาอยู่ในครัวของตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปที่ www.goodlifeforyou.com นะครับหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนั่นเองครับ
โอเคเรามาทำกันเลยดีกว่าพี่นนท์
ครับ
อันดับแรกทอดปลาก่อนเลยครับ
เคยมีคนเล่นมุกคลาสสิกครับเชฟบอกว่าทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะครับ
ครับผม ทอดยังไงครับ
ทอดในหม้อทอดในหม้อทอดในหม้อครับ
แล้วพอน้ำมันเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งนะฮะ จากที่ได้ทำการสอนพี่นนท์มาแบบหลายเทปมากวันนี้ใจพี่นนท์โซโล่ฮะ
ครับ
เวลาเราทอดเราต้องใช้
ถ้าเรา deep fry ครับเราใช้ไฟกลางครับ
ค่อนไปทาง
ค่อนไปทาง <laughs> ค่อนไปทางสูงครับ แล้วก็พอเราจะเอาขึ้นเราเร่งไฟนิดนึง
เพื่อ
เอาให้มันสะเด็ดน้ำมันครับเป็นไง
เอาปลาคลุกแป้งบางๆนะครับ
เฮ้ยคุณผมรู้สึกว่าผมแบบมีความรู้เรื่องการทำอาหารมากขึ้นเพราะคุณเลยนะ
ถูกต้อง โอ้วันนี้พี่นนท์ดูโปรมากเลยครับ
ใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ครับ
เริ่มมีความเหลืองๆครับเริ่มแบบเหลืองทองอ่ะได้แล้ว
ใช่ ได้แล้วนะ แล้วเราต้องทำไงพี่นนท์
เราก็เร่งไฟครับนี่ไงผมภูมิใจมาก
เล็งไฟใช่ แล้วก็เอาขึ้นได้เลย
โอเค
สวยงามมาก
สวยงามสวยงาม แล้วเราก็ตักข้าวกินปลาทอดกับข้าวเลยจบ
จบใช่อันนี้ก็แนมไม่ได้เหรอครับโอเค
ไม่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 
อันดับแรกเลยคือเราเอาผักกระชับเนี่ยครับที่เราแช่น้ำไว้สะเด็ดน้ำออกมาก่อน ผักกระชับใส่โบไปเลยนะพี่นนท์แบบนี้จากนั้นเราจะใส่ผักให้ความหอมได้แก่ขิงอ่อน
ครับ
ต้นหอมนะครับ แล้วก็ขึ้นช่าย จากนั้นใส่ปลาที่เราทอดลงไป ปรุงรสนี่เลยตัวซอสหอยเชลล์ตัวนี้ครับมันจะมีรสชาติความหอมจะมีความติดหวานหน่อยๆแล้วก็จะมีความเค็มความมันว่าง่ายว่าเหมือนมีขวดเดียวแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วจบแล้วอีกอันที่เราจะใส่ก็คือเต้าเจี้ยว
ครับ
เพื่อเพิ่มความหอมนะน้ำสต๊อกนะครับ
ครับ เห็นไหม กระเทียมนี่เราก็บี้เอานะ คุณว่าผมเก่งขึ้นไหม
น่าจะเพราะว่าคุณทอดปลาได้ดูเท่มากกว่านี้
เออเห็นไหม
พร้อมแล้วและเดี๋ยวเราก็จะผัดกันเลย
โอเคครับ
ตั้งไฟใส่น้ำมันที่เราทอดปลาเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ไฟต้องแรงมากๆต้องร้อนจัดๆควันขโมงขโมงแล้วก็สาดลงไปเลยแล้วก็ใส่
ต้องรอให้น้ำมันเดือดไหมฮะ โอ้ my god โอเคเลยเชฟ ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
แล้วเราก็ปล่อยหน่อยหนึ่งให้ตัวกระทะมันเพิ่มกลิ่นควันให้กับเมนู
ตอนนี้มันเดือดมากทุกคนไฟแรงมากนะครับควันขโมงโฉงเฉง
เรียบร้อยฮะเสิร์ฟได้เลยเสร็จแล้ว
แม่เจ้ามันน่ากินมากคุณ
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเนี่ยซอสมันก็จะข้น
ครับ
น่ากิน เรียบร้อยครับกับเมนูผักกระชับผัดเต้าเจี้ยวปลากระพง
ต้องบอกก่อนว่าหน้าตาดีมากกลิ่นหอมมากแล้วก็
มันหอมแต่อยู่ในกระทะแล้วเนาะ
ใช่
มันรู้ตั้งแต่อยู่ในกระทะแล้วว่าอร่อยแน่ๆนะฉะนั้นชิมกันเลยพี่นนท์ครับ
ผมคำโตอีกแล้ว ผมชิมเปล่าๆก่อนแล้วกัน ไปครับ
จบเลยฮะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
ตัวผักกระชับเป็นไงบ้างฮะ
กลิ่นเฉพาะตัวอย่างที่ผมบอกว่ามันมีความเหมือนถั่วงอก
อืม
บวกกุ้ยช่าย
อืมอืมอืม
ไม่ได้เขียวนะกินง่าย
อืม
texture ดีมีความกรุบ
คือที่สำคัญผมว่ามันเป็นเรื่องของความกลมกล่อมของซอสด้วย
ถูกต้อง
อืม
ทุกอย่างช่วยกันชูโรง
นี่แหละครับทุกคนครับนี่คือความอร่อยที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับสามารถติดตามความอร่อยกันต่อได้นะครับที่ Facebook Fanpage คลับอร่อยนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ 10:30 น.ทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อุ๊ยอร่อยอ่ะขอตีมือสักที
เคล็ดลับคลับอร่อย by อัมพลฟู้ด เมนูผัดผักกระชับปลากระพงทอดที่เชฟเบลทำวันนี้ กลิ่นหอมโชยไปทั่วทำเอาหลายคนอยากลุกไปเข้าครัวทำตามบ้าง แต่เป็นเหมือนกันไหมคะ
โอ้วันนี้พี่นนท์ดูโปรมากเลยไม่ใช่
เวลาเราทำเมนูผัดผักแบบนี้ที่บ้าน
ใช่ครับ
กลิ่นไม่หอมสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยไม่พลาดถามเคล็ดลับกับเชฟเบลมาฝากทุกคนค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นได้เลย เคล็ดลับในการผัดของเบลนั่นก็คือพอเราทอดปลาในน้ำมันเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของปลา
อือฮึ อ่าฮะ
ฉะนั้นเราจะใช้น้ำมันเนี่ยในการผัด
โอเค
วิธีง่ายๆที่ว่าก็คือให้เราใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดปลากระพงมาใช้ในการผัดผักต่อนั่นเองค่ะ
Oh my god!
ทุกคนยังสามารถประยุกต์ใช้เคล็ดลับนี้กับเมนูผัดผักใส่เนื้อสัตว์อื่นๆได้ด้วยนะคะรับรองว่าต่อจากนี้เมนูผัดผักกับเนื้อสัตว์ของทุกคนจะมีกลิ่นหอมชวนกินกลายเป็นเมนูข้าวหมดจานอร่อยๆประจำบ้านได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขยิ่งขึ้นค่ะ